เอาคุณแม่คือได้เอามาถวายคุณแม่โชคดีบ่หรือว่าขอ
สุขดีอยู่ค่ะ
โอ้
เจ้าว่าเจ้าได้เงินนั่นเด็กกับอัน
ครับ
เลขอันแม่อันธรรมะได้
ก็เลยนำ
สีแดงรางวัลที่หนึ่งสีเขียวเหนียวซับ
อืมมีพิธีมอบบ่ครับแม่
บ่แม่ก็บ่จักเด้แม่ก็สิเฮ็ดเอาโลด
เออครับ นะครับครับ
นะแม่นะรหัสขุมทรัพย์นะแม่
เลขโทรศัพท์ก็สองสี่นะครับท่านผู้ชมลงท้ายด้วยสองสี่
ค่ะ
ตรงกับบ้านเลขที่บ้านเลยนะครับ
เก้าแล้วตามมาด้วยห้าวันนี้
อ๋อเก้าแล้วก็ตามมาด้วยห้าครับ
โอ้ได้เก้าเก้าแสน
งวดก่อนนี่เราได้หางวดว่า
อืม
ห้า
หาเราได้สี่แสน
สี่
ยิ่งวัดหนึ่งนั้นได้หนึ่ง
เราได้เก้าแสน
งวดนี้ได้ตอน
แสนสี่แสนครับ
ได้ล้านแล้วสนะ
เป็นล้านแล้วเนาะ
ครับ
โอ้สา
ครับ
ธุสาธุสาธุ
ครับได้เป็นล้านครับ
แม่เอ้ย
ขอหลักแสนคือเพิ่น
ให้พี่น้องได้เที่ยวมาหาเด้อ
เอาสี่อีหลี
งาน
อ้าวแม่
ขนลุกเลยเก้าห้า
เก้าสี่
เก้าห้าสี่ท่านผู้ชม
เก้าห้า
สาธุ
เฮก่อนเฮก่อนออกแล้วเดี๋ยว
สาธุสาธุ
โอ้ผมละขนลุกเลยครับตรงอาจารย์น็อตเป๊ะเลยคันนี้นะเนี่ยครับแม่สงบ สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ ผมอยู่ที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผมสังเกตเห็นที่แม่ย่าตะเคียนทองมีพระมาอยู่นั่นหนึ่งรูปนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ไปดูนะครับว่า ท่านมาจากไหนอย่างไร อ้าวกลับแล้ว มาไม่ทันเลย
เสียงไหนไม่ได้จ่ายอะไรเนาะ
มาดู ไม่ยาก หลวงพ่อท่านกลับแล้ว นี่ครับมาดูตรงนี้
อ่าพอวันวัดเขาที่ลง ตัวนั้นนะครับ แม่นครับเพราะว่าตัวพุ่นครับกำลังเนี่ยตามพวกพี่เพิ่นน่ะ
ผมคือเห็นหลวงพ่อมาเพิ่นมาอย่างครับ
เพิ่นจะมาขอกราบอัน
เอามามาขอกราบ
พระอาจารย์
อ๋อมาขอกราบหลวงพ่อชุมพรแม่นบ่ครับ
แม่น
เพิ่นมาจากไสเนาะ
เพิ่นมาจากเขมรว่าซั่น
ผมมาจากมาจากห้วยเมฆค่ะ
อ๋อ
มาจากห้วยเมฆ
มาจากห้วยเมฆ
อยู่บ้านหนองโนน้ำค่ะ
ครับมานำกันบ่ครับ
จ้า
อ๋อ
เราอยู่ใกล้ๆกันน้องอยู่
แล้ว ครับแล้วหลวงพ่อไปไสบัดนี้ครับ
หลวงพ่อจะเข้าไปตามเพิ่นนั่น
เพิ่นที่เขาไปกราบหลวงปู่อาจารย์นี่
อ๋อครับ
เพิ่นเบิ่งทางไหนเพิ่นยังได้มานี่เดียว
ฮะ
เพิ่นมาเบิ่งจังไดยังได้มาปูนี่
เบิ่งอยู่ในโทรศัพท์นี่ล่ะ
อ๋อ
ปูน่ะ
ใช่
เพิ่นเบิ่งในโทรศัพท์แล้วเพิ่นก็เลยศรัทธา
จ้า
ว่าหลวงพ่อเพิ่นเริ่มดังได้เดือน
ก็เลย อะไรครับ
เพิ่นอยากรู้ว่าหลวงพ่อเพิ่งดังได้เดือนมัน
โอ้ดังมาโดนแล้วเด้ครับ
ที่ที่ผมมาช่วงแรกๆกับช่วงเดือนนั้นเนาะ
ครับ ก่อนหน้านั้นอีกครับ
แม่นแต่ว่าช่วงที่มันแห้งคักอีหลีช่วงที่คน
แมนครับคือช่อง YouTube อยังพวกผมนี่ก็มาติดตามมันหยังพร้อม ครับก็เลย
เพิ่นสำเร็จมันก็มา
อ่า คนก็เลยเริ่มแบบว่ามาหลายพร้อมครับ
ว่ามันเพิ่นรับแขกอยู่
ต้องเบิ่งต้องไปขออัน
จากช่อง YouTube ที่เขาสัมภาษณ์หลวงพ่อ
ต้องไปขอไอ้เพจวัดเพิ่นนะครับ
อืม
ครับโอ้อันนี้เอาชุดไทยมา
มันจะมีเพจวัด มันสำเร็จมา
ว่าสิมาขออั่น
เพิ่นเลย
ชุดไทยมาถวายบ่ครับ
ว่าสิมาขอหลวงปู่ของแม่ของแม่
ของไผเอามาแม่ ของแม่เองเลยบ่
แมน
โอ้แม่มีชุดไทยมาถวายแม่จ้าเอาคุณแม่คือได้เอามาถวายคุณแม่โชคดีบ่หรือว่าขอ
จ้ะ สุขดีอยู่ค่ะ
โอ้ยคุณแม่ นั่งอยู่น้ำกันทุกมือแม่ครับดี
ก็ได้น้ำแต่แต่เจ้าว่าเจ้าได้เงินนั่นเด็กับอัน
ครับ
เลขอันแม่อันธรรมะได้
หาเจ็ดนะ
ห้าห้าเจ็ดนั่นเด้
อ๋อแล้วก็ที่ผมก็เห็นอยู่นี่หาเจ็ด
จ้ะ จ้านั่นล่ะ
เมื่อนั้นทำคลิปไปโอ้คุณแม่คุณแม่หันหน้ามาทางพี่เนี่ยเออให้ลูกได้ถ่ายรูป
ก็เลยเอา ค่ะ
คุณแม่เด้อนี่ดู
จ้าได้ พวงมาลัยมาถวายแม่เพิ่นสาธุให้ได้ต่อยอดไปเรื่อยๆจ้ะ
ครับ ครับ นี่คุณแม่นะครับโชคดีคุณแม่มาทำบุญที่วัดทุกวันนะครับนี่
วันค่ะ
ครับก็เลยนำ
สีแดงรางวัลที่หนึ่งสีเขียวเหนียวซับ
สีแดงรางวัลที่หนึ่งสีเขียวเหนียวซับนะครับ
ค่ะสาธุสาธุได้พวงมาลัย
คุณแม่อยู่บ้านสงเปื่อยครับ
บ้านสงเปลือยค่ะ
อำเภอนามน
อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ครับ มาทำบุญทุกวันวันนี้เดี๋ยวคุณแม่ก็จะถวายชุด
มาทุกวันทุกวันไม่ได้มาวันหนึ่งก็
ครับ
ไม่ได้
เดี๋ยวคุณแม่ก็โชคดีได้จากแม่น้องธรรมะด้วยเนาะ
ค่ะ
ห้าเจ็ดครับ
นั่นแหละก็ได้จากท่าน
ครับ
ก๊อกก๊อกนิวด้วยที่ว่าเก็บตังค์ได้นั่นแหละ
ครับ ครับ
ได้ห้าเจ็ดด้วยกันแม่ก็เลย ได้ไปสามร้อย
อืมครับ
จ้ะ
คราวนี้คุณแม่นี่ก็เอามาถวายคุณแม่ก็จะได้รางวัลที่หนึ่งนะครับนี่สีแดงนี่มีความหมาย
จ้า สาธุสาธุสาธุ
คุณแม่บอกว่าสีแดงหมายถึงรางวัลที่หนึ่ง อ่ะดูคุณแม่ถวายทำพิธีถวาย มีพิธีมอบบอกครับแม่
บ่แม่ก็บ่จักเด้แม่ก็สิเฮ็ดเอาโลด
เออครับ ครับ คุณแม่ มาทำบุญทุกวันนั่งอยู่ข้างหลังผมทุกวันเลยครับอยู่บนศาลากลางประเรียนนะครับ ชุดไทยที่คุณแม่นำมาถวายแม่ย่านี่ก็เป็นสีแดงกับสีเขียวสีแดงนี่ก็คือหมายถึงรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
นะครับอนาคตเราอาจจะ มีโชคใหญ่ก็ได้เนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
สีเขียวก็เหนียวซับครับ แล้วก็นำพวงมาลัย ดอกดาวเรืองครับ
ดาวเรืองเอาใหญ่ๆเลย
เดี๋ยววันนี้คุณแม่ก็ขอให้คุณแม่โชคดี
จ้า
ถูกรางวัลใหญ่ๆนะครับ
ขอ
คุณแม่มากับคุณพ่อนะครับ คุณพ่อนี่อายุแปดสิบเท่าไหร่แล้วนะครับคุณแม่
แปดสิบเอ็ดค่ะ
แปดสิบเอ็ดนะครับ
ขอรหัสนะแม่นะรหัสขุมทรัพย์นะแม่ เดี๋ยวจะได้
อะไรนะคุณแม่ว่าอะไรนะ
จะขอรหัสขุมทรัพย์กับแม่ตะเคียน
โอ้เรียกว่ารหัสขุม
ค่ะ
รหัสขุมทรัพย
ค่ะร์หัสขุมทรัพย์สาธุเดี๋ยวเอาชุดไปวางก่อน
นะครับ ครับ รหัสขุมทรัพย์นะครับเหมือนรหัส เอ ที เอ็ม เรานี่แหละนะครับ
ค่ะเหมือนรหัส เอ ที เอ็ม นี่แหละ
คุณแม่มาขอคุณแม่จะเอาไว้ฝั่งนี้เหรอครับ
เอาเอา
ฝั่งละชุดเหรอครับ
ฝั่งละชุดค่ะ
ฝั่งละชุด
ค่ะ อันนี้เอารางวัลที่หนึ่งเลยนะแม่นะ
รางวัลที่หนึ่ง อยู่ฝั่งนี้นะครับ
สาธุสาธุ ไปด้านหลังเอาของเขียว
ไปมันไปขอรหัสรางวัลที่หนึ่ง คราวนี้เวลาคุณแม่มาขอพรแบบนี้แล้วนะคุณแม่ก็ โชคที่เราจะได้เนี่ยเรามาจากการอธิษฐานหรือว่าเรามารูปเอาแบบนี้
ขอไม่ได้รูปค่ะขออธิษฐานแม่บอกว่า
หรือฝัน อธิษฐาน
ค่ะตัวไหนก็ได้ขอให้ถูก ที่ได้ซื้อไว้น่ะ
อ๋อครับซื้อกับใครอะไรไงก็ได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะยังไงก็ได้ขอให้มีโชคขอให้ถูก
ขอให้ถูก อ๋อครับคือถ้าเกิดเรามีโชคแล้ว
สาธุ สาธุ
เราไม่จำเป็นว่าเราจะต้องมาลูบหรือมาจุดเนาะ
รับรู้แล้วนะนี่ ขนลุกเลย
โอ้ขนลุกเลย
เออ
แม่ย่ารับรู้แล้วนะครับ
อ๋อทางนี้ทางข้างหน้า
อย่าลืมขอรหัส
ค่ะ
นำโชคให้กับคุณแม่นะครับ
จะขอ จะขอวันนี้แหละค่ะเดี๋ยวจะจุด ขอรหัสนำโชค
คุณแม่ชื่อคุณแม่อะไรนะครับบอก
คุณแม่สงบค่ะคุณแม่สงบไร่วิบูลนะคะ
เอฟซี หน่อย คุณแม่สงบ ไร่พิบูล
ไร่วิบูล
ไร่วิบูลครับ
ค่ะอยู่บ้านเลขที่ยี่สิบสี่ก็ให้บ้านเลขที่ยี่สิบสี่นี่ล่ะ
อื ม
หมู่ที่สิบเอ็ดเลขสวยด้วยค่ะ
สวยด้วยนะครับ อ่ายี่สิบสี่งวดนี้นะครับบ้านเลขที่ยี่สิบสี่
ค่ะ
บ้านสงเปลือยตำบลสงเปลือยอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ค่ะ
เนี่ยคุณแม่มาทำบุญทุกวัน
มาทุกวันนอกจาก
คุณแม่ก็ได้โชค
วันไหน เกิดฉุกเฉินวันก่อนก็รถเขาชนประตูเมื่อวานไม่ได้มา
เอารถรถชนประตู
เออออกไปจากวัดประตูรถเรานั่นแหละเจ็ดหกนั่นแหละ
ประตูอะไรครับประตูรถเรานี่เหรอครับ อ๋อ ครับ
มัน
ทะเบียนเจ็ดหกครับ
ค่ะ แม่มีไอ้นั่นมาอยู่สองสี่
คุณแม่เห็นเลขลุงอำนาจหรือยัง
ไหนท่านจุดไปตรงไหนคะ
ยังค่ะ
ครับลุงอำนาจจุดครับ นี่ตรงผลไม้อันนี้นะครับอันนี้
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
ครับนี่ของลุงอำนาจนะครับหนึ่งสองหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
อืม
จุดเมื่อเช้านี้นะครับเป็น
ค่ะ แล้วก็
อ๋อ
แล้วอันเดิมนั้นคือวันไหน
อันเดิมไม่ทราบเหมือนกันว่าใครจุดไว้นะครับถ้า
อันดูดูถ่ายหน่อยปะไปสองอัน
ครับ ครับ
หนึ่งสองหนึ่งใช่ไหมคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผมของลุงอำนาจครับผมครับ
สาธุสาธุ
ลุงอำนาจนำธูปมาจาก ครูบาอาจารย์ที่ขึ้นบนศาลากับหลวงพ่อวันนี้นะครับ
โอ
บ้านเลข
รูปนั้นแหละ
้
บ้านเลขที่เราเลยนี่
โอ้ครับหนึ่ง
บ้านเลขที่บ้านเลขที่สองหนึ่งหนึ่ง
สองหนึ่งหนึ่งโอ้มันครับตัวเดียวกันครับ
ก็มันตัวตัวเดียวกันค่ะ ให้โชคค่ะ
ครับ มาจากไหนครับเนี่ย
อ่าเสรภูมิร้อยเอ็ดค่ะ
โอ้เสรภูมิร้อยเอ็ดนะครับ ขอให้โชคดีนะครับร่ำรวยร่ำรวย
ค่ะสาธุสาธุ
สุขภาพแข็งแรงปีใหม่แล้วก็ขอให้สมพรทุกอย่างนะครับ
ค่ะสา
ครับ สาธุบุญด้วยนะครับ มากราบหลวงพ่อนะครับ
จากหลวงพ่อ
ใครมากราบหลวงพ่อแล้วกลับไปพร้อมความสุขกันทุกคนเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
อิ่มบุญครับ อิ่มอกอิ่มใจ
ก็สำเร็จไปในตัวนั่นแหละ
ครับสำเร็จไปในตัว
ค่ะ
อันนี้คุณแม่จุดธูป
ใช่
ทำไมครับ
จะขอรหัสค่ะ
อ๋อคราวนี้ก็ถวายแล้วก็จะมาจุดธูปขอรหัส
ค่ะ
แล้วทำไมคุณแม่ถึงเลือกธูปสีขาวเอ้ยเทียนสีขาว จุดเทียน
มันเป็นสีที่บริสุทธิ์ค่ะ
อืมคิดเหมือนกันกับลุงอำนาจเลย
ค่ะ ค่ะ เป็นสีที่บริสุทธิ์เราก็ใส่สีบริสุทธิ์มา
เวลาเราขอโชคนี่เราจะใช้ธูป ใช้เทียนสีขาวนะครับ ท่านผู้ชมหมายถึงความบริสุทธิ์ใจเรา
ค่ะ บริสุทธิ์ใจ
เราขอด้วยความบริสุทธิ์ใจความบริสุทธิ์
ด้วยความบริสุทธิ์ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไร
อ่าไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรครับ
สั้นครบไหมหนึ่งเก้าไหม
คุณแม่จะเอาธูปเหรอครับ
ค่ะ
กี่ดอกผมนับให้
เก้าค่ะ
หนึ่งคู่ สองคู่
พอไหม
สามคู่
พอเก้าแล้วยังเดี๋ยวอันเล็ก
สามคู่แล้วหนึ่งคู่สองคู่สามคู่
อันเล็กมีไหมล่ะอันเล็กไม่มี อันสั้นมันมีไหมล่ะ มีทูบสั้นเอ้ย
สามคู่
อันนี้คงได้เนาะ
ครับ
สั้นเหมือนกัน สามแล้วบอก
สามและ
ได้เท่าไหร่
สี่คู่ อ่ะเก้าแล้วเนี่ยแม่
อ่าเก้าไป
หนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่เก้าแล้วครับ
สาธุ
นี่นะครับ
ได้แล้วล่ะแต่จุดขอ
ครับ อืม
<laughs>
ได้แล้วใช่ไหมครับตอนนี้นะ
ได้แล้วได้แล้วซื้อแล้ว
คุณแม่ได้ได้อยู่ในใจแล้วนะครับ
ได้ในใจแล้ว ขอจุดบูชาขอให้
ขอจุดบูชาบอกได้ไหมครับคุณแม่ว่าตัวไหน
ก็บ้านเลขที่นั่นแหละ
อ๋อบ้านเลขที่คุณแม่นะครับเป็นบ้านเลขที่คุณแม่นะครับ
ค่ะ
คือบางทีมันก็เป็นเคสเนาะคุณแม่เนาะเราบอกตรงๆอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เนาะ
ค่ะ
ครับ บ้านเลขที่นะครับสักครู่นี่คงได้ยินกันไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับนี่หมายถึงความบริสุทธิ์ เวลาเราขอก็จะใช้ธูป
สีขาว
ธูปเก้าดอกเทียนสีขาว ครับ เทียนนี่จะเป็นสีขาวเหมือนลุงอำนาจ
เป็นจุดครั้งแรกนะเนี่ย
อ๋อเป็นจุดครั้งแรกเลยครับคุณแม่
ค่ะแม่ไม่เคย ขอแม่ท่านเลย
เออครับไม่เคยขอเลยนี่เป็นการขอครั้งแรก
ค่ะ ค่ะขอรหัสครั้งแรก
ครับ เราขอเราก็ขอด้วยความบริสุทธิ์ใจขอด้วยความศรัทธาเนาะคุณแม่เนาะ
ขอให้ตรงกันเด้อถ้าใจ
ครับ ครับขอให้ตรงกันนะครับ
อะไร
โอ้ยคุณแม่จุดธูปด้วยนะครับ นี่ครับ มีธูปเสี่ยงโชคด้วยนะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวรอดูธูปคุณแม่นะครับ อีกนะครับ คุณแม่สงบไร่
ไร่วิบูลย์ค่ะ
วิบูลย์ครับ
ค่ะ
คุณแม่สงบไร่วิบูลย์
เลข เลขเลขไอเลขไอโทรศัพท์ก็ศูนย์แปดสามเก้าศูนย์หนึ่งสามห้าสองสี่
โอ้เลขเลขโทรศัพท์ก็สองสี่นะครับท่านผู้ชมลงท้ายด้วยสองสี่
ค่ะ
ตรงกับบ้านเลขที่บ้านเลยนะครับ
ค่ะติดแล้วยังเนี่ยคงติดแล้วล่ะเนาะ
ติดแล้วครับแม่ติดแล้ว
จ้ะ
หันไอ้ที่เป็นตัวหนังสือนี่มาทางเรา
จ้ะ
คุณแม่ไปเสียบไว้ตรงไหน ตรง
ตรงนี้แหละ เดี๋ยวแม่จะเสียบขอเสียบกับผลไม้
เสียบกับลุงอำนาจ
กับลุงอำนาจนะ
ครับ
ติดแล้วเนาะนี่เนาะทางเลขเนาะ
อ่า ครับ ครับติดแล้วครับสาธุครับ
สาธุ
คุณแม่มาทำบุญทุกวันเลยนะครับท่านผู้ชมอยู่ที่
ขอบุญบารมี
บนศาลาการประเรียนนี้จะนั่งอยู่ด้านหลังผมตลอด
อ่า
ครับ
สาธ
ตั้งคู่กันกับของลุงอำนาจนะครับ
ุ
นี่ครับ เดี๋ยวเรารอลุ้นต่อนะครับ ว่าคุณแม่
บารมี
สงบ
แม่ตะเคียนโปรดเมตตา
จะได้ เลขอะไรครับ
ลูกศิษย์จะได้มาทุกวันทุกวันทุกวันมีปัจจัยมาทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ครับ
สาธุ
เดี๋ยวเรารอเลขธูปนะครับนี้จากคุณแม่สงบนะครับรอลุ้นนะครับท่านผู้ชม เลขธูปมาหรือยัง
เสีย แม่
อันเดียวพี่อันเดียว
เลขธูปยังมาบ่
มีเหล็กเก่า
อ๋อเลขเก้าขึ้นมาก่อนแล้วมันบ่ครับ
ค่ะเหล็กเก่าขึ้นมา
เก้าแล้วตามมาด้วยห้ามัน
อ๋อเก้าแล้วก็ตามมาด้วยห้าครับเนี่ยมาดูเลขธูปแม่กันเก้าแล้วก็ตามมาด้วยห้านะครับ
อันนี้
ดอกนี้นะครับของคุณแม่สงบ
อันนี้ของเฮา YouTube ช่องใดเนาะค่ะนี่
ก๊อกก๊อกนิวครับ
ก็กล้องเนี่ยจ้าเดี๋ยวสิได้ติดทางได้แน่เดียวงวด
บอก ว่า แล้วได้เก้าเก้าแสน
งวดก่อนนี่เราได้หางวดว่า
อืม
ห้า
หาเราได้สี่แสน
สี่
ยิ่งงวดหนึ่งนั้นได้หนึ่งแสนตอนงวดที่มานะครับ
เราได้เก้า
เป็นหกหรือเป็นห้าตอนนั้น
เออเพื่อนได้เป็นล้าน
คือตอนนั้นน่ะเมื่องวดมาน่ะได้แสนงวดก่อนนั่นได้ห้า
จ้า
ได้ห้าโอ้ได้ได้
งวดนี้ได้สี่แสนครับ
ได้ล้านแล้วสนะ
เป็นล้านแล้วเนาะ
ครับ
โอ้สา
ครับ
ธุสาธุสาธุ
สาธุ
ครับได้เป็นล้านครับ
แม่เอ้ย
ขอหลักแสนคือเพิ่น
ให้พี่น้องได้เที่ยวมาหาเด้อ
ยังว่า
จังสิจะเลื่อนเด้
ครับ
คันอยากได้ตู้เสือบ
ก็ต้องให้ปัจจัยเพิ่นนำ
อยากได้ตู้เสือ
แมน
อืม
ผ้าก็โอ้ยหลักแสนถึงจะไปซื้อมา
คันบ่มีปัจจัยเฮ็ดหยังก็
อืม
คือกักเลยแล้ว
บ่ได้
เอาสีอีหลี
งาน
อ้าวแม่
คนลุกเลย
แม่ซื้อไว้แล้วบ่
เก้าไม่หยังก่อครับ
เก้าห้าสี่
เก้าสี่
เก้าห้าสี่ท่านผู้ชม
เก้าห้าสี่
สาธ
เฮ
ค่ะ
ุ
ก่อนเฮก่อนออกแล้วเดี๋ยว
สาธุสาธุสาธุ
เฮ้เพราะอะไรไปตรงกับอะไร
ได้ได้ได้เลขดังครับ
โอ้
เลขดัง
เออเรียกอาจารย์นอด
เลขอาจารย์นอตตี้
เอาคือตรงกันแท้แม่
ครับ ตรงเลย
คือค่าคือแน่แถวบันเชียว
เอาสิซื้อได้บ่ล่ะ
อ่า
ได้
ไปหาลอตเตอรี่อยู่หน้าวัดสะก้อนอันดับแรกนี่
ไปดูก่อน เอา
เทียทั้งนั้นบ่อัน
ห้าสี่นี่
เก้าห้าสี่ท่านผู้ชม แม่นดีลบลุง
จริงจริง
โอ้ผมละขนลุกเลยครับ ตรงอาจารย์น็อตเป๊ะเลยคันนี้นะเนี่ยครับ แม่สงบ นะครับ แม่สงบนี่จะมาทำบุญที่วัดป่าอรุณธรรมทุกวันนะครับเนี่ยได้เก้าห้าสี่นะครับ
ค่ะ
ธูปตัวนี้นะครับนี่ครับ
ค่ะ
วันนี้คุณแม่ก็นำชุดมาถวายแล้ว
สามร้อยฉันขอ
งวดที่แล้วคุณแม่
นะครับ
มันว่า
ก็
คันให้เธอเสียเอาชุดมาสองชุด
ครับ
หรืออยากได้หลาย
ใช่
อ่างวดที่แล้วคุณแม่เขาก็ได้
กว่านั้นให้มาเข้าฝัน
ใช่งวดที่แล้วคุณแม่ก็ได้ครับ
จ้า
ได้ห้าเจ็ดใช่ไหมครับ ตอนนั้นอ่ะ
หาซื้อไปซื้อเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าแล้ว แล้วคุณแม่ก็นำชุดมาถวายแล้วเนาะวันนี้นะ
ค่ะ นำชุดสาธุขอให้เป็นรางวัลที่หนึ่งเด้อ
ครับครับ
ค่ะครั้งหน้า
คุณแม่นำชุดสีแดงรางวัลที่หนึ่งคุณแม่บอกอย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็สีเขียวเหนียวซับ
ชุดสีเขียวก็เหนียวซับให้รวยซับรวยเบอร์
ครับ คุณแม่มาขอรหัสนะครับ
สาธุ
ได้แล้วนะครับ รหัสตอนนี้นะครับ
อ่า
ได้รหัสแล้วรหัสนำโชคนะครับนี่
คุณค่ะ เฮงเฮงปังปังร่ำรวยร่ำรวยค่ะค่ะ
อันนี้คุณแม่ก็เป็นแม่ครัวที่วัดป่าอรุณธรรมนะครับนี่ครับ
โอเค
ชื่อคุณแม่อะไรนะครับ
คุณแม่ต
คุณแม่ตู่ค่ะ
ู
แม่ตู
คุณแม่ตูค่ะ
ค่ะ
ครับเนี่ยเป็นแม่ครัว
บ้านสังคมแม่ครัวค่ะ
ครับ ที่วัดป่าอรุณธรรมนี่แหละนะครับครับ
ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันใหม่พรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะสาธุสาธุ
ครับขอให้คุณแม่ทั้งสองโชคดีนะครับ วันพรุ่งนี้เจอกันใหม่
จ้า
เราลุ้น นี่ครับ ได้แล้วบ่ครับ
จ้าจ้า
มาจากไสครับนี่
มาจากอันกาฬสินธุ์เท่านี้แหละจ้ะ
อ๋อกาฬสินธุ์เฮ้าเนาะครับเนาะขอให้โชคดีเด้อครับเด้อครับ
จ้าสาธุสมความปรารถนาก๊อกก๊อกนิวภาษาไทยเท่านี้เนาะก็ไก่
ครับ ครับผมก็ไกลครับ เขียนสองเหือ
ก๊อกก๊อกนิว
ครับ ครับ สีแดงๆครับ ขอบคุณครับครับรวยๆสุขภาพแข็งแรงครับ
เฮงเฮงปังปังค่ะขอให้ยอดล้น ล้านจ้า
คุณแม่ครับ สาธุครับ นี่ครับท่านผู้ชมตรงกับ เลขธูปคุณกบด้วยนะครับ ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้ เก้าห้าสี่นะครับ ตรงกับเลขอาจารย์นอตตี้เลยนี่นะครับ อันนี้ ของคุณแม่สงบ ที่วัดป่าอรุณธรรม บ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ที่แม่ย่าตะเคียนทองครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ